เลย
เอาปืนระเบิดดีกว่า
กูจะลดจิ๊บอยู่ข้างหน้าแต่เพื่อนไม่เอาอ่ะ เพื่อนไม่จะเอาบอทอ่ะมาดิ เฮ้ย
Enemies ahead!
เจ๊เหรอ
มีบ้านมีคน
ระยะไกล ระยะไกล ไม่มีมุมยิง
เจ๊รถขับ
หาก็ก่อนก่อน ให้ไปช่วยไหมพี่อ่ะ
เอาอยู่มั้งเหลือตัวเดียวแล้ว
Enemies ahead!
ชั้นสอง
มี อยู่มามาเอาอยู่ มีมาไม่ตามแล้ว วงอะไรอ่ะ อ๋อไป นี่ไงไม่นี้ก็มีอยู่อย่างหนึ่ง
หมดเหรอวะ
เอาเนี่ย เอาไป
มันตายสามตัวว่ะมันยังไม่หมด
ไม่ให้แล้ว
ในบ้านไหนวะ
เอาผมก็เบอร์มาอ่ะหยิบไป
เสือระเบิดเอาปะ
เอาดิเอามาอย่าง วงหกอ่ะ
หมด
ได้อยู่
เออจบแค่นั้นแหละไอสัตว์ เฮ้ยมันสามตัวไม่ใช่ต้องมีอีกตัวนึง
ก็เมื่อกี้เพื่อนยิง
ไม่ กูได้คิว
ไม่บ้างอ่ะว่าไง
มันไม่มีนะตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
เพื่อนยิ้มเพื่อนยิ้มเพื่อนยิ้ม รู้ งง ตอกฝามจะแปลกนะเนี่ยนะ เออก่อฝามามันจะแปะเนื้อเอามา
ใช้ไปเถอะ
ยังดีกว่าไม่มี
ศพไหน
เฮ้ยแม็ก40 AR กูหายวะ หายจริงแล้วเนี่ยแต่ช่างมันหายก็หาย ผมเป็นกรรมของกูอะที่เมื่อก่อนกูแลก ไอ้นั่น <laughs> แลกไว้เพื่อนยิงอะไรวะ ไม่เห็นแล้ว
เลยหมดเลยแป๊บนึงนะ
น็อก
คิงคอง
อ๋อ RPG เหรอ RPG เหรอ
มันเป็นกระโดดดีดตามอ่ะ
ล็อกเก็ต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 
เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า มีคนพกไหมครับถ้าไม่มีคนพกผมจะได้พกไง
ทำไมครับ อ๋อผมพกไปแล้ว
มีเสียงตีน
ผมถือไปแล้วผมถือไปแล้ว
มีเสียงตีนมีเสียงตีน อยู่ไหนวะ อยู่แถวนี้แหละ
ไม่ยังมันยังไม่หมดเฮ้ยไม่เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ผมอะไม่รู้
ใช่
หลังบ้าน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 
อ้าวพี่อ้ามไม่เอาไม่เห็นกับถุงเขียวให้หน่อยเหรอ
เดี๋ยวมีคน
หายไปแล้ว มันคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ล้ม รู้ป่ะรถผลิต มึงจำตานั้นได้ใช่ไหม
M4 M4
เอาเดี๋ยวพี่เอา
ตาไหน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 
ตาที่มึงชอบเอาปืนพกมาไล่ยิงวัว
อ๋อเหรอ
เอออย่างนั้นเลยมึงโดนแบบนั้นอะต้นเกมแบบนั้นแหละแบบนั้นเลย ค่อยๆหยอดทีละลูกแล้วก็เนียน เดี๋ยวผมพก
เอา
ไหนว่า M4
เอง
M4 ในศพ
บอกหาหลังบ้านบ้านไง
ล่าสุด มีคนเก็บแล้วมั้งเมียเดียว
อ๋อให้เพื่อนครับเพื่อนนะ
ศพเนี้ยอ่ะมาดูศพนี้เนี่ยศพตัวโรบักกี้เนี่ย ศพเนี้ย
ก็เก็บแล้ว
มีคนเล่นสไนไหมครับผมมีคูณ6อยู่อ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อ๋อผมได้
มีอยู่ครับมี
แล้วคนที่ได้สนามมีคุณหก จุดแบบ
มีแล้ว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 
ถือไว้เลยก็ได้ครับเพราะ
เอากูเอาเอง
ผมถนัดคูณ4มากกว่า
นี่ไงพี่กูเจอคนอย่างกูแล้วพี่ขนาดคูณสี่มากกว่าคูณหก
เออเออ จบแล้วแล้ว
คูณ6มันต้องใช้สไนยิงจริงๆอ่ะมันถึงจะโอเคอ่ะใช้ AW ยิงอ่ะมันผมว่ามันโอเคกว่า
ไม่ ไม่ครับปืนสไนทุกประเภทผมก็ใช้คูณสี่หมดอะ
หาย M4 มีใครเอาวะมีใครเอาวะ
มีใครเอาวะ
มีแล้ว
ไม่ใช่ คอมเพน AR ใครเอาปะ
เอา
มีแล้วมีแล้ว ไปพี่เข้าวงเลยว่ะได้แล้วเข้าว
ไปพี่เข้าวงไปว่ะ
ไป
งเลยเข้าวงเลย
พาเบอร์สามไปบวก
เอารถไป2 คันอ่ะ
มีบักกี้เหลือคัน
เอ้ยเดี๋ยวผมไปกับเบอร์สองก็ได้
เบอร์ อ๋อ บักกี้อยู่นี่
Enemies ahead!
อยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังผม
โอเคสกายไปกับเขาแล้วโอเคไป ใจเย็นสกาย
เฮ้ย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  เงาะปังเงาะปังมาเลย
ครู ให้เติม
มีคอปเตอร์อยู่ข้างหน้าลำหนึ่งนะ
ครับผม
ผมแถวแถวลานทุ่งโฮเกีย ผมเห็นอยู่ไม่รู้มีคนขับไปยังนะ
เขาน่าจะไปไกลแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูข้างในวงรอให้ มีอะไรก็สกายเก็บ ID card กูด้วย
<laughs> โอ้โหยังหมวกหนึ่งอยู่เลยเนี่ย
ไอ้ผมก็หมกหนึ่ง
ของผมหมวกสองก็สองใกล้จะแตกแล้วเนี่ย
เฮ้ยของทั้งของเราดีสุดหมวก3เหลือ 1% เนี่ยยอด
ยอดตรงไหนวะพี่ผมเห็นพี่ไปหมวกสองอยู่
นะ
ฮะแลกกันปะล่ะว่ากูถอดทิ้งไปแล้วเมื่อกี้
พี่
อีเวนหมวก2ครึ่งใบดีกว่า
เนมนี่ใส่เบอร์3อย่างเดียวเลยนะแบบไม่ถามด้วยว่าใครยิง
เนมที่ใช่เนมเมืองทองวะที่ลองเดอะแรปเปอร์ปะ บ้านขวามีคน ยิงอยู่
ไอ้200 เมตรมันยิง300ยิง
โอ้โหกูไปแล้วจ้ายาวจ้า
อ๋อ ไปเถอะ
บ้าน
ทีมฮักอายมาแล้ว
บ้านนี้ไม่มี
ระวังติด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 นะ
บังคาปองระวังด้วย
ก็มองอยู่
รู้จักเบรกอุ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเปล่าเดี๋ยวจะขับกลับไปช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โดนเนินเว้ยกูหลบเนินทันเว้ย
เฮ้ย
ขวาข้างนอกข้างนอกยิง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 
ไอ้เบอร์สี่เมื่อหายไปครึ่งหลอด
เนื้อหาไม่ขึ้นหรอครับ
ขับบังให้ขับบังให้ไปเลยไปเลย
โหพี่มาไกลขนาดนี้มึงเพิ่งมาบัง
โอ้กูอยู่ข้างหน้ามึงเมื่อกี้มั้งกูอยู่ข้างหน้ามึงตั้งเยอะเมื่อกี้
ไม่บังตรงนี้ พี่อ้ามไม่บังตรงนี้เลยอะพี่โอ้โห
รู้ว่าเมื่อกี้โชคช่วยมากเลยเดินมีพอดี
ไม่มีเมืองอะเต็มหงังอะ
เพราะนั้นแบบโดนเต็มเต็มเลย
อืม วาบวาบรู้สึกวาบ
ได้ว้ามาก จุดนี้มันคุ้น
บ้านปิดเลยเหรอวะ
พี่จอด
บ้านปิดหมดเลยเว้ยวนมารอบหนึ่งไม่มีเสียงเท้า
ไม่เอา กล่องแดงเหรอ ไม่เอาเหรออยู่ตรง
นะ
อ่าฮะ
วิ่งให้มาล่ะ
5
เดี๋ยวผมวิ่งให้
กลัวมีคนเลยสิพี่กลัวมีคนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยขับวนดูอยู่เนี่ย
ผมวิ่งให้ เดี๋ยวผมวิ่งให้
ไม่มัน แค่เข้าที่วัดขับวนหนึ่งรอบนะบ้านไม่เปิดเลยสักหลัง
ว่าที่ trail runner ผู้เล่น trail runner
โอ้ย
สักพักกูแตก ถือ RPG ไว้ดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ
เดี๋ยววนไปข้างหลังหน่อยตรงกลางเมืองอะไม่มีข้างหลังนี่ไม่แน่
ข้างหลังอาจจะ
เรามาแล้ว
บนเขา บนเขาป้าเป็นหนึ่งนะมีแน่ๆบนเขา
เฮ้ยพี่มีคนมีคน
โอเคโอเค
เอาไหน
ติดคร่าวๆติดคร่าวๆไว้
ไม่รู้ตำแหน่งแต่เขาเก็บของไปแล้ว รู้แค่นั้น รู้ว่าเอาแค่ airdrop ไม่ได้
เบื่อไอ้พวกโปรไอ้เหี้ยมัน
มันไม่มีนะคือบ้านไม่เปิดเลยอ่ะ
นี้ไม่
มันต้องมีคนมายิงกูแล้วขับวนอย่างเงี้ย ถามเนี่ยมีวนสองแล้วเนี่ยรอบที่สามที่วนเนี่ย
เห็นต้นเกมนะมี
ตรงนี้ในวงปะ
เขายิงเก็บคนเดียวได้เลย
เฮ้ยอยู่เหรออยู่สวยดักตรงนี้เลย
ระวังว่าจะเจอเป็นโปร
คุ้งหกเหลือนะมีใครเอาปะ
เมื่อกี้เพื่อนให้มาแล้วพอแล้ว ดักขอบวงดีกว่า ยังไม่ได้ฟาร์มนะ กระสุนเขียวเหลือเลยเนี่ย
ไม่
ข้างล่างข้างบนเนี่ย
เอาไม่เอามาเอาระเบิดไฟมาใหญ่
มีแล้ว 3ลูก
เนี่ย
แล้วถือเพิ่มให้อีกเหรอพอแล้วบ้าง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเยอะไป
หมวกสองเอ้ยหมวกสองข้างบนเสร็จกู
100 นัดด้วย
เนมหมวกสองเต็มไปหนึ่งหมวกสองเต็มเลยกูทิ้ง ไม่กูไม่ได้ทิ้งกูเก็บใบใหม่ละ
I got supplies.
โอเคครับ
กัดเด้งเหรอปะ ไม่ใช่กัดเด้งหนีหน้าไม้เฮ้ย
เก็บนี่ไม่ เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเนม
I got supplies.
ติดเอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่มีกระสุน
ไม่เอาเหรอโอเคโอเค
ไม่เอาไม่มีกระสุน
เก็บ
อุ้ยข้างบน rocket launcher เพียบเลยว่ะ
จะผมไฟอะ
กระสุนทองข้างบนประมาณ100 นัดถ้าจะเอาเฮ้ย RPG เสร็จกู
จะ RM4 อ่ะ
เดี๋ยวครบตรงนี้ให้ สองคนนั้นไม่อยู่ในวงนะเดี๋ยวครบตรงนี้ให้ครบข้างหลังให้เลย อะไรมายิงหมดอะ แต่ว่าสกายกูเล่นไม่เหมือนแฟนกูนะสเต็ปการยิงอะแฟนกูแม่งโคตรโหดเลย บอกไว้ก่อนอาจจะยิงไม่ค่อยคม
ผมไม่คมขอไม่สำคัญขออย่างเดียวยิงโคเวอร์ให้ได้
ไม่รู้เมื่อกี้ไปกอ stream ดูโอ้โหแฟนกูยิงคมชิบเป่งเลยกูยิงไม่ได้อย่างนั้นวะ
พี่เอาไปฝึกกับเขาดิ
ไม่ได้เขาเล่นในมือถือเขาเล่นคอมเขาบอกโคตรสนุกอะ
ก็หาคอมให้เขาก็เครื่อง
ฮะ เขามีแล้วมั้ง ก็เขาเรียกว่าคนที่คบหาดูใจเรียกแฟนก็ได้ ก็
แฟงอย่างเงี้ยยังไงก็แฟงอยู่แล้ว
แต่ยังไงกูก็ยังโสดอยู่นะ
ก็เหรอ
ไม่ต้องมาหากูอะ อะไรก็ได้ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเชื่อมโยงกับกูอะ
ฝากพี่อ้ามเงียบ เงียบเมื่อไหร่บอกผมมาพี่เดี๋ยวผมไปยัดให้ถึงที่
มาเด็ก
แกทำปืนลั่นเนี่ยแต่ลูก
ได้ปืนลั่นนะจัดให้
ใจเย็นพี่ ห้องเหรอพี่
ปืนลั่นไง
ลั่นเกิน
ต้องนั่งอย่างนี้เลยเนาะ
เอ้ย เก็บเสียง SR
ไม่มี
เอามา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 
ไปเก็บลงไม่เก็บลงไม่เก็บลงไปลงไป
โลเกน มีเป๋าสามแล้ว
มีแล้ว
โอเคเดี๋ยวมาเอา ไม่ยิงไปหัวผมเลยอ่ะพี่ให้ยิงห่างเนี่ย
สิ่งที่กูอยากเห็นที่สุด
อ้าวพูดเองนะ
ไฟช็อตโอ้โห
ใจเย็น
ไฟช็อต
ไม่น่ามีคนเข้าวง มองอยู่ไม่
ก็ได้ซ้ำ
เจอใครเลย ไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์พอเรากำลังจะเข้าวงมีคนโผล่มาป้าบ
เฮ้ย ตุ้มตังตุ้มตังตุ้มตังตูมตายหมดตี
ผมกลัวว่าไอ้ที่โง่ๆอย่างเงี้ยกลางเขาว่ามีแน่
เพราะเรามีรถเรารถน้ำมันเต็มถังเติมน้ำมันแล้วข้างบนมีนี่อยู่นะไออะไรวะ rocket launcher อ่ะ2กระบอก แต่กระสุนไม่มีให้กระสุน ใช้ด้วยกันกับ RPG ได้โอเคเดี๋ยวเข้าวงกัน
ครับผมเกี่ยวมีใครอ่ะมีใครเอาเปล่ามีเพิ่มให้อีกหน่อย
ไม่เอา มี180พอละ
ผมมาเด็กช่างแล้วพกซ่อมรถไว้5 อัน
เยอะเกินตอนนี้ก็เยอะเกิน ไม่ทางออกไม่มีนี่หว่าเวรกูชีวิตเดี๋ยวอ้อมก่อน
เดี๋ยวรถกูพัง
ให้ไปรับเปล่าให้รับเปล่า
อยากได้ห่อ ได้
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่มีเมียว่าเกาะ
พออยู่นู่นพออยู่ในตึกนู่นน่ะ
อ๋อนี่ใครอยู่กันเนี่ยสกายไปสกายแม่งทิ้งของเรียราดว่ะ
ได้นะ ดูแล้ว
เออ
โอ้โหโล่งมาก คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยมาตรงนี้นะ โคตรโล่งเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ในบ้านปลอดภัยนะไม่เห็นมีคน
โอเค
ในบ้าน
ลองบนฟ้ารอแล้วเกิดอะไรขึ้นก็
บ้านตรงนี้ก็ปลอดภัย
มีรถกันไหม้ตรงนี้นะบักกี้
ให้แล้วครับให้แล้ว
โอเค อ๋อเขาจะวิ่งไปนะ
เออเหรอ ไม่มีฮอ ยิงก่อนแล้วกัน
เห็นละเอาวะ
ทิศไหนพี่อ่ะบอกหน่อยทิศไหน
อุ้ยสกายแม่งแม่นเลยเฮียไปเข้าเลย
น็อกด้วย ไอ้เหี้ยน็อกด้วย
พี่กาเอ้ยพี่อ้าม พี่อ้ามทิศไหนพี่
กูยิงมั่ว
คิดติ๊กคิดติ๊ก
กูยิงมั่ว
โอ้ยสัตว์ระยะไกลเกินไอ้เหี้ยไกลไป ใครมีช่วยเปล่า
ต้องมาแล้วล่ะ
สองเลยเฮียแล้ว
เบอร์3เดี๋ยวผมไปครับงอแป๊บ
เข้าไม่ปรึกษากูเลย ไม่มีการปรึกษาเกิดขึ้น ตลก
ปรึกษาอะไรไปเลย
ผมว่ารอแถวนี้จริงๆก็ได้นะ
เอ้ย พี่มีอพี่เออ กูยิงไว้ก่อนแล้วกัน
หลบหินก่อนหลบหินก่อนครับ
งั้นเล่นเลยก็ได้ครับเล่นเลยก็ได้ครับไม่ต้องช่วยแล้วเล่นเลย
อ้อมมาแล้ว เล่นเลยก็ได้ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
ตรงเนี้ยโอเคแล้ว
ไม่ถ้าเกิดไม่คิดจะชุบคือเล่นเลยเราปิดไปในเกมแล้ว
ไอ้สัส อ๋อคือกูผิดใช่ไหมที่กูยิงมันโดน
ต้องเอาอ่ะเมื่อกี้เนี่ยไม่เอากูว่าไม่ยังไงก็แพ้สองคนนี้ไม่ไหว
โอ้แหลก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  มีคน
โดนชาร์จว่ะ
มาเต็มเลยเนี่ย
เป็นกูกูเข้าแล้วนะเป็นกูกูเข้าเลยนะโดนชาร์จอย่างเงี้ยต้องแจม
เฮ้ยเป็นกูกูจะไม่เข้าตั้งแต่แรกแล้วพี่
ไม่ก็บอกแล้ว step กูไม่เหมือนแฟนนะแฟนกู
<laughs> กูจะรอพวก
เล่นไม่เหมือนคนอ่ะไม่เหมือนใครอ่ะ เวลากูเล่นเดือดเดือดอ่ะเดือดเดือดคือเดือดเดือดของกูคือวิ่งชักวิ่งใส่เลย
เจ็ดแม่กู ตอนแรกกูเห็นแล้วจะขับเลยไปแล้วกูไม่น่ายิงเลย โดนด้วย
กูไม่เห็นด้วยซ้ำไกลไป
ไม่กูเห็นแต่ฮอพี่แล้วกูแบบเฮ้ยฮอว่ะกูยิงไว้ก่อนแล้วกัน ขับเลยคน
ตามมาเนี่ยถ้าสมมติเบอร์3หรือเนมน็อกนะวิธีกูคือวิ่งมาเก็บ ID card แล้วขับออกมาเว้ย
ไอ้ยิงสวยสวยสวย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเจ็บ
ไม่ได้ มันยิงงั้นไม่ได้ต้องสเปรย์เลยมันขับเร็ว
สองเม็ดตายสองเม็ดตาย
ไม่มีมุมยิงให้นะไม่มีมุมยิง
มัน
ไม่ต้องชูบอกเลย
ไม่ได้
ยังไงก็ต้องเข้าวงอยู่แล้วเว้ยทั้งไงก็ต้องผ่าน
เข้าวงเลย
เข้าไว้ได้ทีแม่งจะอยู่ตี้แม่งหนักใจองเนี้ย แม่งจะเข้าไงอ่ะ
อ้าว อ๋อ
อะไร เวลาหมดไง
ใช่
เรื่องความแม่นนี่ไว้ใจกูได้เลยพี่
ไม่ไว้ใจอ่ะกูคนนึงละ
ไม่ได้นะถ้าเกิดไม่เคลียร์ก็ไม่ได้ ต้องยิงอ่ะต้องยิงต้องยิง
เข้ายังไงอะลำบาก
ต้องยิงยืนยิงยืนยิงโล่งๆ
ไม่ตอนแรก
ยิงไปยิงสเปรย์ไป
จะแตกแล้วจะแตกแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
สวย
25% 25%
อีกชุดหนึ่ง
ยิงตามเลย พูดว่าอีกนัดเต็มที่ ยิงเลยยิงเลย น่าจะแตกเลย
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วเฮ้ยมันลงไปแล้วคนหนึ่งอ่ะลงหมดแล้วลงอ๋อมี3คนชัดเจน
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เดี๋ยวนะ3 2 5เดี๋ยวนะอันนั้น3 เรา2
ตายไป เลขสอง
5อีก3คนอีกอ๋ออีก2คนหายไปไหน
สอง
โอเคตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งเป็น3
ไม่ตายเลย
2 1ปะ 3 2 1ปะ
ก็ตีเดียวกัน ตี
มี 3ตัวเฮลิคอปเตอร์อ่ะ
สี่ สี่
กูเห็นอยู่
ก็ไอคนข้างล่างอีกคนหนึ่งเปล่า เขายิงกันอ๋อ3 1 3 1 2 ภาวนาให้ตัวเดียวอ่ะมันยิงได้สัก
3จริงด้วยเห็นไหมตรงขอบวง3จริง
ขอให้มันยิงได้สักตัวสองตัวแล้วเราก็รอซ้ำเลย
มันยิงไปด้านขวา
อยู่ซ้ายมือ
ไอ้เหี้ย ก้มก่อนละ
ซ้ายมือในบ้าน
หลังเหรอไม่รอดไม่รอดไม่รอด พี่โง่ไงบังเมิงไง
ไอ้เหี้ย2-2เหรอ2-2เหรอ2-2-2พี่ไอ้เหี้ย ยิงไปซ้ายหน่อยยิงไปซ้ายหน่อยนะ เพื่อนน็อก หลังต้นไม้
ขวาขวาขวามา ขวามาขวามา
ออโต้สิเพื่อน
เออ
เนี่ยผลของการไม่ชุบเพื่อนก็อย่างนี้แหละ
ที่สองครับ ผลของการมึงไม่ปรึกษากูเลย
กูวิ่งใส่เลย บอกแล้ว step
แม่งนะ
กูบอกแล้วเล่นไม่เหมือนแฟนกูนะกูกับแฟนกู
กูไม่นะ
ไม่ใจเลยเฮียเป็น